ห้าสิบจะบ่ายสองยี่สิบมาดูอันนี้รอบนึงนะครับ เปิดดูสิออกไม่ออก เอา เอามาแข็ง
เอาฟองน้ำค่ะ
ไม่ออกเลยพัด เฟลว่ะ
ฮะ
ไม่ออก
ออกไหม
ไม่ออก เกลือไม่ออกเลย อืมลองเขี่ยดู
อุ้ยมันร้อน
แข็งกั้งเลย ขัดก็ไม่ออก
น้ำไม่ร้อนเท่าไหร่ อืม
ไม่ออกเนาะ
ถ้าไม่ออกก็ไม่ออกอะไรก็
อืมจบ จบมาแล้ว อืมออก ลองคงเป็นน้ำส้มสายชูลองพรุ่งนี้น้ำส้มสายชูดู
อืม
โอเคครับเกลือไม่ออกครับ ครับกันด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ
ใส่อู
สายชูครับเมื่อวานนี้
อุ้ยเหี้ยร้อน
เมื่อวานนี้น้ำแข็ง
ต้องล้วนๆเลยเหรอ
วางอยู่
ไม่ไม่ล้วนใส่
อ๋อ ให้มีน้ำอยู่ข้างล่าง
อืม อืมให้มัน
นี่ อืมเดี๋ยวลองดูน้ำส้มสายชู
เราซื้อมาเหรอ
ใช่ สองช้อนโต๊ะ
จะตวงเพื่ออะไรตวงใช้ช้อนตวงเพื่ออะไรน่ะ
น้ำมันร้อน โอ้กล่อง
น้ำมันร้อนอยู่นะ ปงเปงปงเปงพอไหม
อ๋อมันอ๋อให้มันหลุดลอกมันเออ เทหมดเลยก็ว่าอยู่
ตวงเพื่ออะไรวะ
อืม
ปงเปงปงเปง เนี่ยได้ขวดด้วย
นี่เราต้มมันใช่ไหม
นี่แหละ
โอเค
ปล่อยอย่างนี้ละโอ้
ใบนี้ใช่ไหมผมไม่ต้องต้ม
อืม
ไม่ต้องต้มใช่ไหม
ไว้วางงี้
ใช่มันร้อนแล้วไงเราเย็น
ก็ทิ้งไว้ครับตอน ห้าโมงห้าชั่วโมงเนาะค่อยมาดูอีกรอบนึง นะครับ
ไม่ไม่แต่ห้าโมงครึ่งเรามาดู
โอเคครับ เหมือนเดิมเลย
ไม่เรื่องเหรอ
น่าจะล้างหน่อยนึงไม่ออก มันต้องขัดโอ้
อืม
เหมือนฝักบัวฝักบัวก็ต้องขัดนิดนึงนะถ้าไม่ออก อุ้ยแค่เป็นคืนอะบัว
รอไหมล่ะรอพรุ่งนี้ไหมล่ะ
วันนี้ป่ะเอาเอาเอานี้วางวาง
ไม่ ต้องถูนิดนึงโอ้ต้องขัดนิดนึงแล้วมันก็ไม่ออกหมายถึงว่าต้องแบบแบบถูถูถูนิดนึงอะยังไงมันก็ออกไม่หมดฝักบัวก็ออกออกไม่หมดเหมือนกัน
คือขัดตอนนี้เหรอ เออ ไปพรุ่งนี้ดีกว่า เนาะ พรุ่งนี้ดีกว่า
คืนนี้ลองดูออกไหม โอ้โห
รู้สึกจะเหมือนเดิมมั้ง
มันดีขึ้นนะเนี่ยแต่ว่ามันจะไม่
ต้องทำบ่อยๆป่ะ
เออเฮ้ยออกว่ะออกว่ะ
เดี๋ยวต้องเอาคันนี้ขัดด้วยมั้งพี่
ยังไงยังไง เออต้องขัดยังไง เดี๋ยวต้องขัดก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเทน้ำขัดก่อนนะครับ
เทเลยปะเนี่ย
ถือกล้องให้ด้วย
อ่า ดูดิ
เออเดี๋ยวเอาออกก่อน
ครับเราต้องทำการขัดครับ
อืม
แต่ก็มี น่าจะลอกออกง่ายครับอ่า พักไปก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที
ใช่ ไฟดูไหนวะ
นี่ครับเราต้องใช้น้ำยาล้างจาน
ลองรอบรอบนึงก่อนดูนะขัดออกไหม
อืมดูนะครับ
โอ้โหโอเค ลองคุดดู ออกว่ะ ออก ดีขึ้นนิดนึงอ่ะ
อืมครับ
เนี่ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวขัดไปก่อนเดี๋ยวขายรอบนึง
อ่าหัดไปก่อน
เออนะ
ดีขึ้นหน่อยนึงครับ
คราบเนี่ยยังคือมันพูดง่ายว่ามันยังออกหน่อยนึงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะขัดเหนื่อยเลยนะ แช่น้ำส้มสายชูอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้วันเสาร์นะครับเดี๋ยววันจันทร์เราจะมาดูกันครับวันวันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ หนึ่งสอง ประมาณหนึ่งวัน เต็มๆกับ กับวันครึ่งนะครับ ไปดูว่าวันจันทร์มันจะตะกังจะออกหรือเปล่านะ โอเคปิดไว้เลยนะครับ วันจันทร์มาดูกันนะครับ มาแล้ว โอเค ครับต้องมีการติดป้ายบอกเดี๋ยวเอาไปใช้นะ น้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยววันจันทร์มาดูกันนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์หนึ่งวันครับวันจันทร์มาดูกันรอบวันจันทร์ โอ้โห เยี่ยงเลยอ่ะคราบตะกัง ใช้ได้อ่ะ
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้น้ำส้มสายใส่สายชูครับ
เออได้กลิ่นอ่ะ
อืมออกเลยเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนใช้งานได้เลยนะเนี่ย